นะคะ อันนี้พี่วันต้องกราบเลยนะคะว่า ถ้า เราเป็นคนปฏิบัติธรรม แต่ถ้าเราบรรลุธรรมแล้วเนี่ย แล้วเกิดแบบคุณวิเศษบางอย่างเนี่ย นะคะ เกิดเป็นของเก่าที่เราเนี่ย สามารถที่จะอธิษฐานเอามาใช้ได้โดยเนี้ยบางคนก็สามารถที่จะใช้ได้โดยที่เขาเนี่ย แค่มีความรู้สึกตัวเนี้ยส่งมาบอกว่าเขามีญาณเก่าบุญเก่าของเขาเคยทำแบบเนี้ยเขาก็จะทำให้ เกิดขึ้นในชาติปัจจุบันได้โดยที่ตัวเนี้ยเป็นสิ่งที่พ่อพระพุทธเจ้าจึงบอกว่าคน ที่มีบุญนะบุญเก่ามาตัวเนี้ยบางครั้งถ้า เขาเรียกว่าถึงเวลาที่ เราเนี่ยจะต้องมาทำภารกิจอะไรเนี่ยนะตอบแทนเบื้องบนเนี่ยบางทีอยู่ดูก็จะกลายเป็นคนที่เหมือน ถูกข้างบนนะคะ เขาเรียกว่าดลจิตดลใจให้สามารถที่จะใช้ญาณฌานตัวนั้นได้ต่อนะคะ แล้วก็นะการที่จะมีหูทิพย์นะคะตาทิพย์ ความรู้สึกเป็นทิพย์แล้วก็การที่เขาเรียกว่านะคะจะมีในเรื่อง ของการที่อ่านรู้ใจผู้อื่นอะไรพวกเนี้ยซึ่งมันละเอียดอ่อนเกินไปแต่ตอนเนี้ยต้องมาเทียบดูเราด้วยนะถ้าเกิดสิ่งที่มาปรากฏในเนื้อตัวชีวิตรู้สึกอย่างนั้นหรือบางทีเนี่ยเข้าใกล้คนนี้แล้วเรารู้สึกว่า เอ๊ะทำไมรู้สึกคนนี้เป็นคนแบบว่า น่าสงสารหรือเราเนี่ยเข้าใกล้คนนี้แล้วเรารู้สึกว่าคนคนนี้นะ เหมือน เขามีองค์ในหรือเขาเรียกว่ามีญาณบารมีที่น่า จะสามารถบรรลุธรรมชาตินี้ได้นะหรืออาจจะรู้สึกในความที่เขาเรียกว่ามี สิ่งที่เป็นแสงแห่งบุญในตัวเขาตัวเนี้ย นะแผ่รัศมีมากลบ บางทีกลบเราได้นะแล้วก็บางครั้งเนี่ยนะ สิ่งที่เบื้องบนท่าน นะมองเราเนี่ยบางครั้งเนี่ยท่านก็อาจจะไม่ได้มองแค่แสงบุญเพราะบางทีบุญบางคนเนี่ยก็ยังไม่กระเถิบมากนะท่านก็จะมองในลักษณะนะ เขาเรียกว่า อ่านใจหรืออ่านความคิดแล้วก็อ่านจากการที่คนนี้วิปัสสนา หรือมีตัวปัญญาสูงสุดตัวเนี้ยท่านถึงเรียกว่าบางคนเนี่ยนะ จะบรรลุธรรมด้วยตัวปัญญาแต่บางคนเนี่ยด้วยตัวปัญญาก็มีแหละแต่เขาเนี่ยมีความฉะฉานในเรื่องของการเก่งกาจในเรื่องสมาธิพวกเนี้ยคือมีอภิญญาญาณ อภิญญาญาณตัวนี้มันต้องใช้ความเขาเรียกว่าใช้ความที่ทรงพลังนิดนึงนะเพราะฉะนั้นเวลานะมันไม่ได้ว่าจะมีโอกาสมากนะตัวพี่วันเนี่ยนะถ้าเวลาท่านปล่อย ถ้าท่านปล่อยเนี่ยพี่วันจะไม่ง่วงนอนเหมือนที่พี่วันบอกอะพี่วันจะอยู่ได้จนถึงเช้าไม่ง่วงนอนแต่ตอนเนี้ยด้วยความที่ทุกคนมาฝึกนะ การรับสัมผัสตัวเนี้ย บางทีเนี่ยหลวงพ่อฤาษีลิงดำเนี่ยท่านจึงบอกว่าทุกครั้งที่กรรมฐานจะนั่งสมาธิน่ะ คุณจะต้อง มีในเรื่องของการที่เขาเรียกว่าเปิดทั้ง3ทาง ให้เกิดความรู้สึกเป็นทิพย์เข้ามาทั้ง3ทางอย่าเปิดทางใดทางหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องให้กายทวารเปิด ก็เหมือนที่พี่วันมีเสียงปรบมือแล้วก็มีการเขียน ในเนื้อตัวชีวิตเนี่ย นะคือพี่วันจะบอกว่าอันเนี้ย เป็นการเปิดนะคะแล้วอันที่นะคะตากระพริบ นั่นคือการเปิดกายทวารแต่ความรู้สึกเนี่ยที่เข้ามา ทำให้พี่วันรู้ว่าอันเนี้ยเป็นตัวเลขนี้ นะ แล้วก็แม้แต่อายุไขก็เช่นกันนะ ท่านก็จะพูดมาเลยว่าอันนี้อันนี้นี่ซึ่งตรงเนี้ยมันเป็นเรื่องของอนาคตเรื่องที่เราต้องพิสูจน์ตัวนี้แหละมันไม่มีเรื่องของการ พิสูจน์อายุไขได้นะคะว่าสิ่งที่เราได้มาตัวเนี้ยมันจะเป็นจริงไหมมันต้องรอจนถึงวันนั้นแต่ถ้าเรื่องตัวเลขเนี่ยมันชัด มันชัดก็คือฝึกตรงเนี้ยบอกจะออกวันเนี้ยออกจริงไหม มันตรวจตาได้เพราะมันมีผลมีพยานที่มันเป็นตัวเลขมาเนี่ยคือสิ่งที่พี่วันถึงบอกว่าเวลาฝึกเนี่ยนะ เกิดมาแล้วเนี่ยเราไม่อยากจนอ่ะแต่เราอยากจบกิจแล้วเราก็ต้องแบบ สามารถที่จะมีเงินดูแลตัวเราด้วยไม่ให้แบบลูกหลานเหนื่อย นะเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยเราก็จะต้องอธิษฐานจิตไว้แต่เนิ่นๆนะไม่ใช่แบบโอ้ไม่ได้นะท่านไม่ให้ขอนู่นนี่นั่น มันก็ต้องไม่ เขาเรียกว่าปกปิดความต้องการของตัวเองอ่ะ นะลองพี่วันไม่มีพ่อดิ ลองพี่วันไม่มี สิ่งที่เหมือนพี่วันทำดิใครจะมาหาพี่วัน ทำไมทุกคนต้องอ้อมแล้วอธิษฐานจิต กี่วันจึงได้เจอนะ กับบางคนไม่ต้องอธิษฐานจิตมาทีไรอะทำไมพี่วันเปิดประตูรับตลอด มันก็จะต้องมีเหตุและผลตรงเนี้ย ในการที่จะมาบอกน้องว่านะ กว่าบุญบารมีของเราจะมาถึงขนาดนี้ กว่าที่ท่านจะให้ยืมบุญบารมีและก็ความดีในการส่งสัญญาณมาช่วย เราจะต้องตอบแทนท่านยังไงแล้วเราจะต้องอธิษฐานยังไงพี่วันเนี่ยจะไม่เคยปิดนะจะบอกหมดแล้วก็ตัวพี่วันเนี่ยมายืนยันตรงเนี้ยนะน้องๆมีแต่ผู้ชายแล้วก็มีแต่ คนที่มีบางคนก็มี ยศมีอะไรมากมายทำไมต้องมาเชื่อผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งนะ จะเป็นแม่บ้านก็ไม่ใช่นะจะทำงานได้กับเขาต้องอายุจะ60 แล้วพี่วันไปแอบทำพวกนี้ได้ยังไงนะพี่วันต้องบอกเลยนะคะ วิธีที่น้องจะต้องแบบว่านะคะ พยายามนั่นคือทางโลกเนี่ยน้องก็ทำงานไปของน้องไป แล้วน้องก็จะต้องประกาศบอกเบื้องบนว่า นะ ทางโลกยังเป็นอย่างนี้อยู่ลูกเลยทำได้แค่นี้ถ้าลูกมีอะไรที่ลูกบกพร่องหรือลูกเนี่ย ไม่เขาเรียกว่าไม่ perfect อะ ในสิ่งที่ท่านอยากให้ perfect ตัวเนี้ยลูกเนี่ย พอจะรับสัญญาณท่านได้หรือไม่ท่านพอจะดลจิตดลใจได้หรือไม่ว่าลูกอยากจบกิจแล้วก็ที่สำคัญการจบกิจเนี่ย นะ แล้วแต่อัตตฐานะตรงนั้นนะถ้าเราเนี่ยไม่ใช่นักบวช ศีล ที่พี่วันยืนยันตลอดศีลห้าเข้านิพพานได้นะคะศีลห้าเข้านิพพานได้ผิดเนี่ยก็ยังรู้สึกว่าต้องมีสติสัมปชัญญะพิจารณารู้ตัวและอันนี้ผิดเพราะอะไรเข้าไปคุยเหตุผลกับท่านได้เพราะสังคมบนโลกเนี่ยนะมันมีเรื่องของการที่นะ ยศสรรเสริญตำแหน่งนะ ในบางอย่างต้องการให้ตำแหน่งสูงๆมาช่วยเราตัวเนี้ยถ้าเราไม่เสียนะ ในเรื่องของเงินใต้โต๊ะหรืออะไรอย่างเงี้ยบางทีมันก็ไม่ได้รับการดูแลที่ดีนะคะนี่คือสิ่งที่เราเนี่ยต้องเข้าใจทางโลกและทางธรรมด้วยนะคะไม่ใช่ว่าบางคนเนี่ยอยู่ ทางโลกได้ ก็อยู่ได้ไม่ค่อยดีเนื่องจากไปทะเลาะกับคนอื่นไปหมดเพราะว่าเหตุผลคือเป็นคนที่สติ๊กเกินไป หรือเป็นคนที่มองว่านะ อย่างของพี่วันเนี่ย นะ เวลาเห็นคนนี้ทำผิดเวลาเห็นอันนี้นี่นี่ไม่ได้เนี่ยพี่วันก็จะไม่แบบ ถ้ามันชี้แจงไปแล้วมันเกิดอาการที่เรียกว่าขั้วลบขั้วบวกอาจจะเกิดทะเลาะวิวาทกันพี่วันก็จะต้องแบบซึมแล้วก็ เข้าไปในตรงนั้นแล้วก็ทำให้เขาเนี่ยกล้าที่จะไว้วางใจเราเราจึงจะ พูดบางอย่างเราก็อาจจะมีบ้างที่รักษาน้ำใจแต่บางอย่างเนี่ยเราก็จะต้องรู้สึกว่าเวลานี้เราพูดเรื่องที่เกี่ยวกับการบรรลุธรรมให้คนนี้ยังไงก็ไม่บรรลุแล้วก็ที่สำคัญดีไม่ดีนะเขาอาจจะมีในเรื่องของการกังขาแล้วก็มีอาการที่เขาเรียกว่านะ เหม็นขี้หน้าก็ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ทุกคนนะคะไม่จำเป็นนะคะว่าการที่เราเนี่ยจะแนะนำผู้อื่นเข้าพระนิพพานแล้วเราเนี่ย นะคะ จะต้องมีสไตล์ที่เหมือนกัน ไม่จำเป็นนะอยู่ที่เบื้องบนเนี่ยท่าน จะส่งการควบคุมเรามาในแบบไหนเนี่ยคือการที่เราเนี่ยจะต้องขอให้ท่านเนี่ยควบคุมกายวาจาใจแล้วเนี่ยในเวลาฝึกญาณฌานตัวเนี้ยบางคนจึงจะมีอาการบางคนเนี่ยนะถ้าร่างกายเพลียมากแล้วก็ไม่สามารถที่จะมาทำตรงนี้ได้ก็ค่อยๆนะคะค่อยๆ ฝึกไปก็มาฝึกใน YouTube หรืออะไรก็ตาม แต่ว่าการอธิษฐานจิตเนี่ย คือน้องน่ะพูดเป็นกันอยู่แล้ว พี่วันไม่ได้มีตรงนี้ว่า น้องเนี่ย พูดไม่เก่ง น้องต้องอย่างนั้นอย่างนี้ คือทุกคนน่ะมีสไตล์ของตัวเองนะ แต่สิ่งที่เบื้องบนตัวเนี้ย ท่านจะกำหนดหรือเลือกตอนไหน และการเลือกเนี่ยท่านให้เอาอะไรมาใช้ได้บ้าง ตรงนี้ต่างหาก ที่ความรู้สึกเราจะชอบตรงนั้น เหมือนมีน้องท่านหนึ่งเนี่ย ต่อให้พี่วันจะฝึกอะไรนู่นนี่นั่นก็ตาม แต่สิ่งที่เขาชอบแล้วเขาสำเร็จเนี่ย เขาสำเร็จจากการที่หนึ่ง นะคะ เขาเชื่อว่า ธรรมะเปิดโลกมีจริง เขาเชื่อว่าเขาออกกรรมแล้วกรรมที่ออก ตอนที่เขาเนี่ยรักษาศีลแล้วเขาออกอาการต่างๆที่มันเป็นนิวรณ์ทั้งหลายเนี่ยนะ จนกระทั่งอาการของโรคบางอย่างตัวเนี้ย แล้วชีวิตเขาดีขึ้น เขาเชื่อไง นะ แต่ถ้าไปกับคนอื่นที่บุญไม่มากพอที่จะออกกรรมได้ ให้นั่งยังไงก็ไม่ออก เพราะหนึ่ง กรรมเขาอาจจะถูกบิณฑบาตไปแล้วไอ้ตัวไม่ดี หรืออาจจะเจ้ากรรมนายเวรหรือว่าผู้คุมกฎไม่ยกออกให้ นะ เพราะฉะนั้นตรงเนี้ย แต่ละคนจึงไม่เหมือนกัน แล้วก็ในแต่ละคนถ้าคนที่เขาฝึกมาทางปัญญา นะ เขาก็จะไม่มีฤทธิ์อภิญญาญาณ เมื่อเขาไม่มีฤทธิ์อภิญญาญาณเนี่ย นะ สิ่งเหล่านี้ เขาไม่ได้ถูกส่งมาจากพลังงานที่เหนือกว่าที่จะมาช่วย เพราะฉะนั้นตัวพี่วันจึงบอกว่าให้อ่อนน้อมถ่อมตนเพื่อที่อย่างน้อยอย่าเชื่อมั่นในตัวเองจนเกินไปนะ เราจะต้องรู้ว่านะ รูปกับนามตัวเนี้ย บางอย่างมันถูกวิบากกรรมตัวนี้ครอบอยู่ มันก็เลยทำให้แบบ เขาเรียกว่าตลบตะแลงเรา หรือว่าทำให้ส่งสัญญาณต่างๆมาเนี่ย อาจจะถูกก็ได้ นะ อาจจะผิดก็ได้ แต่สิ่งที่เราต้องอยู่ปัจจุบันดูว่าณขณะนั้นเนี่ย ชีวิตเราเป็นยังไง นะ ชีวิตมันเฉยๆ หรือว่าชีวิตตัวเนี้ยนะ รู้สึกเฮ้ยมีแต่ความเสียหาย มีแต่ความเสียใจ นะ สิ่งไหนก็ตาม นะ จะเป็นเสียใจเสียหาย จะเป็นเฉยๆอะไรก็ตาม จำไว้นะคะ เข้าหาแล้วก็บอกว่าพ่อจ๋า หนูเป็นลูกพ่อนะ พ่อคือพระเจ้า คือผู้ไม่ตายและไม่เคยลงมาเกิด แต่หนูลงมาเกิดเรียนรู้และผันตัวไปเป็นลูกท่าน หรือพระพุทธศาสนาเรียกว่าอริยเจ้า หนูก็อยากเป็นแบบจบกิจเลย ก็คือชาตินี้เลย ถ้าพ่อเมตตาหนู ขอให้พ่อเนี่ยส่งสัญญาณคอยควบคุมกายวาจาใจ ถ้าบนโลกใบนี้ หรือในประเทศไทยมี 77 ล้านคนสมมุติอะ 77 ล้านคนในประเทศไทยนะ แต่ถ้าหนูติด1ในแสน หรืออาจจะย่อแต่พี่วันเนี่ยจะไม่เคยพูดว่า1ในแสนนะ พี่วันจะบอกว่าถ้าหนู ยังมีส่วนดีและยัง นะ มีสิ่งที่เรียกว่าอ่อนน้อมถ่อมตน แล้วก็นะ มีคำว่าสติ คือการระลึกนึกถึง คืออนุสติ 10 หนูก็ทำไปเท่าที่หนูเนี่ย จะเคารพต่อองค์พระเบื้องสูงได้ หนูอาจจะไม่เก่งเรื่องอื่น แต่หนูเก่งเรื่องการส่งบุญและก็การมากราบไหว้ พ่อจ๋าเห็นชื่อนามสกุลหนูไหมนะถามบ่อยๆนะคะ เดี๋ยวท่านก็จะบอกเองอะเห็นละ วันนี้มาหลายรอบละ มาทีไรก็ นะก็ขอขอบใจเดี๋ยวพ่อส่งทีมงานไปดูแลแล้วก็ส่งภัตตาคายานตรงนี้ฝากไว้ให้ลูกเชื่อมต่อเนี่ยคือสิ่งที่บางทีเราจะได้ยินอย่างนี้มันก็แล้วแต่คนนะแล้วแต่คนที่เขาสัมผัสได้นะอย่างบางคนไม่รู้สึกสัมผัสได้แต่รู้สึกสบายใจ สบายใจว่าได้มากราบพ่อและสบายใจตรงสบายใจนั้นนะพระพุทธเจ้าจะบอกว่านั่นคือบุญ นั่นแหละคือบุญ นะเพราะฉะนั้นเมื่อไหร่สบายใจท่านจึงบอกว่าเป็นบุญแล้วถ้าสบายใจแล้วรู้สึกระลึกนึกถึงแต่สิ่งที่เหนือธรรมชาติแต่เหนือธรรมชาตินั้นคือผู้เป็นวิมุตติเนี่ย เราก็ถือว่าเป็นบุญขั้นที่เรียกว่าหลุดพ้นได้นะคะ เพราะฉะนั้นบุญมันจะมีหลายระดับนะบุญทางโลกกับบุญทางธรรมเพราะฉะนั้นวันนี้ตัวพี่วันก็อยากจะบอกน้องๆว่า ถ้ามีโอกาสได้เจอกันแล้วเนี่ย นะอย่างบางคนเนี่ยนะ ออนไลน์ไม่เคยเข้ามานะ ปฏิบัติธรรมไม่เคยเข้ามา แต่ขอบุญนี่ขอประจำ ไม่เคยเข้ามาฝึกไม่เคยอะไรนะ เราก็เห็นเขา มานานมากแล้ว นะ เห็นเขามานานมากแล้วชีวิตเขาก็ ยังเป็นชีวิตที่นะคะ หาเดือนกินเดือน หาเดือนชนเดือน นะ แล้วเราก็ถามพ่อไปว่าทำไมพ่อไม่ช่วย บางทีเขาอยู่ตั้งแต่รุ่นหนึ่งนะ พ่อก็เลยบอกว่า ก็อยากจะช่วย แต่เขาไม่เคยทำอะไร ที่ให้เหนือปุถุชนคนธรรมดาให้พ่อเห็นเลย นะพี่วันก็ไปไม่เป็นเลยนะ พอไปไม่เป็นปุ๊บเนี่ย นะ เข้าไปปุ๊บเห็นแต่ขอบุญขอบุญเนาะพี่วันก็ได้แต่ ก็ร่วมไปกับน้องๆน้องว่ายังไงแต่ก่อนส่งยาวๆเอายาวแล้วไม่เอาละน้องเอาสั้นกันพี่วันก็เอาสั้น <laughs> นะแต่ส่งให้ทุกคนนะแต่โดยนิสัย พี่วันเนี่ย นะเวลาส่งบุญเนี่ย พี่วันนั่งสมาธินะ ไอ้ที่พิมพ์เนี่ยน่ะคือพี่วันบางทีนั่งเสร็จแล้ว แต่ถ้าพิมพ์ไปแล้วเราไม่ได้นั่งพี่วันจะมานั่งอีกทีนึงเนี่ยคือการส่งบุญของพี่วันเนี่ยนะเพราะฉะนั้นอันนี้แค่มาแชร์มาแบ่งปันกันนะเพราะฉะนั้นสิ่งที่นะผู้ขอบุญเนี่ยนะถ้าขอจากคนที่บรรลุธรรมแล้วเนี่ย นะ ถ้าไม่เกิดการที่รักษาศีลห้าวิปัสสนาตัวเนี้ยบางทีเนี่ย นะถ้าไม่มีวิชาผลักบุญที่ท่านให้เนี่ย บุญไม่กระเด็นหรอก นะ แต้มเดียวก็อาจจะไม่กระเด็นเลยนะอันนี้พี่วันแค่กระซิบบอกน้อง ที่นะชอบอภิญญาญาณแล้วก็กลับนิพพานกับพี่วันในชาตินี้เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็เลยต้องเริ่มนะคะวันนี้เราต้องเริ่มที่จะนะคะ เรียกว่าปฏิบัติบูชานะคะแล้วก็เชิญภัตตคายานพยานของพระองค์ท่านนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าบอกว่าจนยังจนอยู่มีวิชาตัวที่ ขอเลขลอตเตอรี่ได้แล้วไม่ผิดกฎหมายด้วย นะไม่ผิดกฎหมายด้วย เพราะหนึ่ง เรา บอกว่าลอตเตอรี่ เพราะฉะนั้นตรงนี้ ใครจะเล่นไม่เล่นแล้วแต่เขานะ สำหรับตัวพี่วันถ้าพี่วันต้องการใช้เงิน บางอย่างที่จะต้องใช้เงิน ถ้าทางการงานมันมาช้ามาไม่ได้พี่วันก็อาจจะต้องมีวิชาตัวนี้ เพื่อที่นะจะเข้าไปขอเงินก้อนโตอีกครั้งหนึ่งแต่ก็อยู่ที่ว่าท่านให้หรือไม่ให้นะคะ แล้วท่านก็จะบอกพี่วันด้วยนะว่าเป็นเดือนนั้นเดือนนี้นะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องฝึกว่าเนี่ยดวงเราจะได้รับเงินก้อนใหญ่นะอย่างของพี่วันเนี่ยหนักอึ้งที่มือเมื่อไหร่เนี่ยมันจะดังตึ๊บเลยแล้วมันก็จะรู้สึกมือจะต้องแบบต่ำลงนิดนึงนะคือได้แน่นอนแล้วก็พิสูจน์มาแล้วนะคะวันที่16เลยที่ผ่านมาพี่วันได้นะแล้วก็พี่วันก็ไม่ปิดบังตรงนี้เนื่องจาก ฝึกกับน้องๆ50กว่าชีวิต นะเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะมาฝึกกันเหมือนเดิมนะคะโดยการเชิญภัตตคายานนะคะเพื่อการเข้าสู่วิมุตติบรรลุธรรมและให้เจริญทั้งทางโลกทางธรรมนะ สิ่งที่คนบนโลกบอกว่า นะคะ การที่เราเกิดมาพ่อแม่เราจน ตระกูลเราจนไม่มีมรดกให้ แต่เมื่อไหร่ที่เราได้มรดกนิพพานแล้วเนี่ย นะ สามารถเอาไปอธิษฐานจิต ให้เกิดสิ่งที่เรียกว่านะคะชาติสุดท้ายที่ดีและสมบูรณ์ได้แต่เราก็ต้องปฏิบัติในแนวที่เรียกว่าศีลเรา นะ แล้วก็ในเรื่องของความตั้งมั่นในจิตตัวเนี้ยต่อให้รวยขนาดไหนสุดท้ายแล้วเนี่ยนะสิ่งที่คุณรวยกว่านั้นคือคุณรวยวิมุตติ พอรวยวิมุตติปุ๊บเนี่ยจิตมันจะสละมันจะอิสระ นะ มันจะอิสระขนาดไหน ตรงเนี้ยไว้วันหนึ่งนะ ถ้าได้วิมุตติแล้วเนี่ย ความอิสระจะเกิดขึ้นเกือบทุกอย่างเลยนะ พี่วันต้องบอกตรงนี้นะคะ แต่สิ่งที่ทำไมพี่วันไม่หยุด ถ้าเป็นอิสระแล้วทำไมพี่วันไม่หยุดทำงานทางโลก ก็ต้องเข้าใจนะคะ ตอนที่ฝึกฝนกับพ่อตอนพ่อมายกจิตเนี่ยนะ พี่วันเนี่ยไม่ได้ทำงานมานะคะ ไม่ได้ทำงานมาเกือบ 20 ปี แต่อันเนี้ยพี่วันอธิษฐานว่าถ้าจบกิจแล้วเนี่ยลองไปใช้ชีวิตแบบฆราวาสแล้วทำงาน พี่วันเนี่ยจะสามารถที่จะมีจิตตั้งมั่นที่จะทำให้ทั้งทางโลกทางธรรมเนี่ยไปด้วยกันแบบไม่มีอาการขุ่นมัวหรือช้ำนะเขาเรียกว่าทางโลกไม่ให้ช้ำทางธรรมไม่ให้ขุ่นเนี่ยทำได้ไหม ตรงเนี้ยพี่วันพิสูจน์มาก็พอสมควรแล้วนะ พี่วันจึงบอกน้องๆทุกคนว่าไปได้นะคะสามารถที่จะทำให้ตัวเองบรรลุธรรม แล้วก็สามารถที่จะทำให้เรานั้นเอาสิ่งที่เป็นบุญบารมีทางธรรมตัวนี้มาอธิษฐานให้ทางโลกของเราเนี่ยนะเจริญก้าวหน้าคู่กันไปนะ แต่จะได้มากน้อยแค่ไหนก็อยู่ที่นะคะ อยู่ที่เบื้องบนด้วย แล้วก็อยู่ที่บุญวาสนาบารมีที่เราเนี่ยนะได้ถูกจับร่างไหมด้วย แล้วก็อยู่ที่การปฏิบัติแบบอุกฤษหรือไม่ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เราเข้าแบบอุกฤษแต่ว่าในความอุกฤษตรงเนี้ยเราเอามาเพื่อที่ต่อไปเนี่ยจะได้ไม่ลังเลสงสัยนะ คนที่ปฏิบัติธรรมแล้วยังไม่เข้าถึงนะแก่นแท้ของธรรมตัวนี้จะมีลังเลสงสัยนะคะ แล้วก็จะมีในเรื่องของการยังวิ่งไปตรงนั้นตรงนี้ตรงนี้เพราะอะไร เพราะยังนิ่งไม่ได้ยังเข้าวิมุตติส่วนที่เป็นนะคะ 100% ไม่ได้แค่นั้นเองนะคะ วันนี้ก็กราบสวัสดีตรงที่แนะนำตรงนี้ก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเริ่มปฏิบัติด้วยกันเลยนะคะ สาธุค่ะ